จัดกิจกรรมด้วยชุดบล็อกไม้สร้างสรรค์ ได้อะไรมากกว่าที่คิด ลองให้เด็กๆเล่นเลย บล็อกไม้สร้างสรรค์ สื่อพัฒนาทักษะทางสมอง เสริมพัฒนาการสำหรับเด็กปฐมวัย ต่อบล็อกไม้เป็นรูปทรงต่างๆ ตามความต้องการของเด็กๆ เด็กจะใช้ข้อมูลที่มีในสมอง แล้วลงมือทำ ลองผิดลองถูก สู่การพัฒนาทางสมอง การใช้มือกดหรือต่อบล็อกไม้แต่ละชิ้น จะช่วยให้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ครูสามารถเสริมกิจกรรมสนุกๆ เพื่อยืดระยะเวลาการทำกิจกรรม และให้เด็กมีสมาธิดีขึ้น เด็กรู้จักการนับและคำนวณการต่อบล็อกไม้ในการสร้างผลงานตามบัตรโจทย์ เด็กรู้จักสังเกต เปรียบเทียบ ความยาวความกว้างของบล็อกไม้ เรียงรูปร่างเรขาคณิต วงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม วางแผนการต่อบล็อกไม้จากบัตรโจทย์ ฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นกระบวนการ ชุดบล็อกไม้สร้างสรรค์ที่มาพร้อมกับบัตรโจทย์และแบบฝึกหัด ช่วยสร้างไอเดียให้คุณครูจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ในห้องเรียนได้หลากหลาย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หรือโทร ศูนย์ สอง หก สอง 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 เก้า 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 ต่อ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง.